ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ CBR สี่ร้อย อาร์ Four และ CBR ห้าร้อย อาร์ Four ซึ่งล่าสุดที่งาน China International Motorcycle Trade Exhibition สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นที่เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมิสเตอร์มิโนรุคาโตะ อดีตผู้บริหารของ เอ พี Honda ในประเทศไทย ปัจจุบันเป็นผู้บริหารสูงสุดในธุรกิจรถจักรยานยนต์ของ Honda Motor ได้มีการประกาศในงานครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับว่า Honda มีแผนจะเปิดตัวรถสปอร์ต Full Fairing ขนาดกลาง เครื่องยนต์สี่สูบใหม่ โดยยังไม่ได้มีการระบุครับว่าจะเป็นขนาด สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย cc ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่า Honda Motor ญี่ปุ่นได้มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าชื่อรุ่น CBR สี่ร้อย อาร์ Four ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่า CBR สี่ร้อย อาร์ Four จะมีการเปิดตัวที่ญี่ปุ่นอย่างแน่นอนแล้ว แต่ว่านิตยสารออโตบายของญี่ปุ่นได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมครับว่าการเปิดตัวของ Honda สี่สูบเรียงรุ่นใหม่ที่ประเทศจีน ก็อาจเป็นไปได้ทั้งขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย cc เพื่อทำการแข่งขันกับมอเตอร์ไซค์หลากหลายยี่ห้อในประเทศจีน ซึ่งอีกไม่นานไปจากนี้ก็คงจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ต้องรอให้ทาง Honda ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Honda กับการบุกตลาดที่ประเทศจีน และอาจจะส่งผลมายังตลาดที่ประเทศญี่ปุ่น รวมถึงเมืองไทยของเราที่ก็ยังมีความคาดหวัง อยากเห็น Honda นำรุ่น CBR สี่ร้อย อาร์ Four มาขายในเมืองไทย หรือผลิตที่ประเทศไทยของเรา แม้ว่าความหวังจะมีไม่มากนัก แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ครับ อย่างไรก็ดี การโชว์ภาพเงาดำของ Honda CBR สี่ร้อย อาร์ Four หรือ CBR ห้าร้อย อาร์ Four ที่ประเทศจีนนั้น ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาพเงาดำของ CBR สี่ร้อย อาร์ สเปคญี่ปุ่น หรือ CBR ห้าร้อย อาร์ สเปคของคนไทย ในแบบสองสูบเรียง มีความเป็นไปได้ครับว่า Honda เพียงแค่นำภาพมาประกอบเฉยๆ ซึ่งรถตัวจริงที่จะเปิดตัวนั้น อาจจะมีรูปแบบดีไซน์ที่แตกต่างกันไป แต่ก็ไม่แน่ครับว่า Honda อาจจะใช้รูปโฉมดีไซน์ร่วมกันกับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ที่มีขายในเมืองไทย หรือ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ ของญี่ปุ่น โดยเป็นการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก สอง สูบเรียง เป็น สี่ สูบเรียง ซึ่งเครื่องยนต์อาจจะมีขนาดที่ใส่ได้พอดิบพอดี ซึ่งทางนิตยสารออโต้บายได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมครับว่า ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ สอง สูบเรียงที่มีขายอยู่ในขณะนี้ในประเทศญี่ปุ่น จะยังคงมีขายต่อไป โดยที่ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ Four จะเข้ามาเสริมตลาดในแบบ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย cc แน่นอนครับว่าราคาของมันต้องแพงกว่า ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ สอง สูบเรียง มีคำถามน่าสนใจก็คือว่า เครื่องยนต์ชุดนี้จะมีการติดตั้งระบบ e-clutch เหมือนกับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ หรือไม่ ซึ่งสื่อมวลชนชื่อดังของญี่ปุ่น ทั้ง Young Machine และ Autobike ต่างก็คาดหมายว่า Honda จะบรรจุเทคโนโลยี e-clutch เข้าไปให้กับ ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ Four และ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ Four อย่างแน่นอน มาลุ้นกันดูครับว่า การเปิดตัวครั้งนี้ของ Honda ที่ประเทศจีน จะมีผลต่อตลาดญี่ปุ่นอย่างไร และคนไทยจะมีโอกาสได้ใช้กันหรือไม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ